เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม GT Master อยู่กับเกม Lost Survival เป็นเกม สร้างเมืองแบบธีมแบบติดเกาะนะครับ ผม ก็เล่นมาสักพักเลยเดี๋ยวขอ ปรับกราฟิกปรับอะไรสักหน่อยนะ ปรับแล้วนี่หว่า โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็มันจะแบ่งนะ คือตรงนี้จะเป็นในส่วนของคนนะครับที่แบบ จากที่เราต้องไปเก็บทรัพยากรนะครับ แบบเก็บใบไม้ เก็บน้ำอะไรครับ เก็บ ใบไม้สำรวจนู่นสำรวจนี่นะครับ ต้องใช้ประชากรนะครับ ก็คือที่เรามีอยู่เนี่ย นี้ผมให้ไปหาใบไม้เราก็เก็บจากเขามานะครับ โอเคเราก็จะสั่งนะครับ ผมต้องดู quest ไปด้วยนะครับจะเล่น เอ่อ ยังทำไม่มี quest เกี่ยวกับประชากรนะครับ เดี๋ยว สั่งให้ไปหาไม้แล้วกันครับ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ หาน้ำน้ำใกล้หมดนะครับแล้วยาคนหนึ่งโอเคครับ นี่ครับก็จะแบ่งหน้าที่กันออกไปหานะครับ ตามจุดต่างๆนะ ก็จะรอเวลาในการเก็บของที่เราจะได้จากเขานะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ นี่บอยสเกลแหมเป็น เป็นนักร้องเลยนะครับ <laughs> มุกอะไรวะเนี่ย ก็คือ โอเคครับ มาต่อจาก น่าจะเป็นเมื่อวานแล้วนะครับ ตอนนี้ เอ่อ โอเค สั่งให้มันเก็บของมา เอ้ย เดี๋ยว ขึ้นให้กูเก็บสิ เออ นี่ครับ เก็บของมาแล้ว ดูกันนะครับว่าเราขาดทรัพยากรอะไรนะ น้ำ ขาดน้ำนะครับ ตอนนี้ขาดน้ำมาก หาน้ำมาจะพวกโง่ ฮะ หาน้ำ ก็เก็บอาหาร โห ตะคางเราใกล้เต็มแล้วว่ะ ที่นี่มันคืออะไรอะ คืออะไรวะ หญ้าเผาอ่ะ เพราะนี่ก็มีสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เรียกว่าตัวอะไรวะ ลืมชื่ออะ แต่มันจะคอยจับปลาให้เรานะ ต้องเล่นกับมันก่อน โอเค ใช้เบอร์สองละ เอาปลามานี่ โอเค ก็ได้อาหารมา ก็อาหารให้มันนะครับ เมื่อมันกินไปเสร็จแล้วมันก็จะไปจับปลาให้เรานะ รู้สึกเหมือนผมจะมี quest อยู่นะ เนี่ย quest เล่นกับไอตัวเมื่อกี้เนี่ยแหละนะ กระทีบ ก็ได้อะไรไม่รู้ อ๋อ นี่ quest ถักป่านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเค เสร็จละ เปิดกล่อง ได้แบงค์ แบงค์หอยมานะครับ เออ quest อะไร อ๋อ เป็นเหมือนครัวนะครับตรงนี้ ผลิตไปเลย ผลิตปลาทูนะครับ โอเค รับรับรับอะไรไม่รู้ quest เสร็จหมดแล้วเว้ย ได้ปลามาสองตัว ก็มีคนมาบน quest อีกแล้ว เอ้ย แต่ก็ไอ้คลังเราขยายด้วย ตอนแรกจะเต็มแล้วอะ นี่ quest อะไรอะ เอาโหลดเลย ไม่เกาะหนึ่งเหรอ ไป เอาไปไม่ได้ อ๋อ เป็นเรือเรือสินค้า มารับของ โอ้ขาดอะไรเนี่ย ขาดปลายิ้ม กำลังผลิตอยู่ กลับมาที่เกาะเราก่อนครับ เนี่ยครับ มีเรือมารอรับสินค้านะครับ โอเค วิ่งหาน้ำไวมาก เก็บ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  หาน้ำต่อไปเฮ้ย น้ำยังน้อยอยู่นะครับ เอ้ย จะกด quest ซ้ำทำไมวะเนี่ย โอเค ข้างบน อ๋อ ส่งของกับนกนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือน quest เสริมนะครับ แบบให้เราส่งของไปให้ตามวันเราก็จะได้ของมานะครับ แต่มันอยู่ใน quest หลักด้วยนะก็ส่งไปนะครับ ส่ง แล้วก็อะไรอะ เรียนนิดเหรอ บวกนกเพิ่ม ทำอะไรวะ ส่งอีกหนึ่ง quest อันนี้แล้วกัน ง่ายๆ โอเคครับ กลางคืนแล้วนะครับ ก็เมื่อเหมือนเสร็จ quest อะไรสักอย่างนะครับ เวลขึ้นหรืออะไรเนี่ย มันจะเป็นกลางคืนนะครับ ผ่านไปหนึ่งวันเนี่ย เปิดอันนี้ก็จะได้ของมาครับ ที่แบบเอาของเอาไม้ตีๆกันนะ <laughs> แบบแบบฝรั่งหน่อย เช้าละ ชุบชุบชุบ ให้ไปดูนอกเกาะ อ๋อมีหีบสมบัติ โห ได้มาเหรียญเดียว ก็มีคนจมน้ำวะอ๋อผู้รอดชีวิตคนใหม่อ่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมเมื่อวานมันจะขอนั่นอยู่เลย ขอไปยิ้มอยู่เลย มันต้องการน้ำเหรอ เอา กลายเป็นตังค์เอาเอาอะไรไม่รู้ มัวมัวเก็บก่อน คลังเราจะเต็มอีกแล้วคุณผู้ชม โอเค คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร มันดูต้องตั้งไว้ริมนะ เดี๋ยวค่อยไปย้ายแล้วกันนะ โอเค ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ อะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนคลื่นวิทยุอะสัญญาณอะ อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> จะเลื่อนไปดู quest ข้างล่างอะ โอเค quest ไอ้นี่เสร็จละ ผู้รอดชีวิตคนใหม่ quest คนนี้ ต้องอ่านดีๆแล้ว เหมือนต้องรอ quest ไปอันหนึ่งเหรอ ลองรออันนี้ โอเค ต้องรอเวลา โอเคครับ รับรับเปิดกล่อง ได้ปลามา มาเริ่ม quest รับ โอเค ก็มีอะไรให้สร้างด้วยเนี่ย น่าจะเป็นต้นไม้นะครับ ต้นมะพร้าว วางไว้ เอาไปไหนวะ นี่ แล้วก็เล่น เล่นเดิน quest ไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่มันเป็นแบบ เอ่อ ความพิเศษของมันก็จะเป็นธีมมากกว่านะครับ ที่ มันแปลกดีนะครับ เอาเกาะมาเป็นธีมในการสร้างเมือง สร้างเกมอะไรเงี้ยนะครับ ก็เหมือนให้ research เห็ดอ่ะ สองร้อย research เห็ด สร้างต้นมะพร้าว เก็บเก็บหาอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอเค มาทำ quest กันต่อ มีอะไร อ๋อเราแบบ สเกลนะครับ เปิดพื้นที่ ใส่เห็ด ใส่หญ้าไป ให้นินไปสำรวจนะครับ เฮ้ยทำไมไม่ไปสำรวจตรงนี้วะมีของด้วยชิบหายแล้วกลับมาก่อนครับนี่อะไรอ่ะมีแต่ quest ที่มันต้องทำนอกเกาะเหรอวะไอ้นั่นตายพอดีคนขับเรือนี่อะไรไม่อ่านเว้ย quest เหมือนต้องรอหมดเลยนะครับสตาร์ทไปแล้วโอ้ quest ตันแล้วนะครับงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับเกมเกมอะไรวะเกม Lost Survivor ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับจบไปตรงนี้เลยแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับเจอกัน